สวัสดีค่ะบัณฑิตทุกท่าน ยินดีด้วยนะคะสำหรับความสุขและความปลื้มปิติกับผลที่มาจากความวิริยะตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมา เพื่อให้ท่าน ญาติของท่าน และมหาวิทยาลัยของเรา ภาคภูมิใจในตัวท่านร่วมกัน เราจึงต้องมาร่วมมือกันทำหน้าที่ในงานพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ให้สำเร็จด้วยดี การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นงานพระราชพิธี และเป็นโอกาสสำคัญของบัณฑิต จึงต้องมีการฝึกซ้อมให้ถูกต้อง พร้อมเพรียง จนเป็นอัตโนมัติ โดยยึดจังหวะดนตรี เป็นเสมือนพิมพ์เขียว ดนตรีนี้หนึ่งจังหวะ ใช้เวลาเท่ากับการเดินซ้ายขวาชิดของบัณฑิต เท่ากับการขานนามของอาจารย์หนึ่งชื่อ และเท่ากับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรหนึ่งใบ เวลา 1 นาที ต้องมีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 33 ถึง 35 คน หรือ 1 รอบหรือประมาณ 1 ชั่วโมง ต้องมีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประมาณ 2,000 ถึง 2,100 คน ขอให้บัณฑิตวิริยะอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ขั้นแรก ทำความเข้าใจแผนผังการเดินบนเวทีก่อน บนเวทีมีจุดยืน 15 จุด แต่ละจุดห่างกัน 90 เซนติเมตร กำหนดจุดหนึ่งบริเวณหลังผู้ขานนาม เป็นแนวเส้นตรงไปยังจุดที่ 11 จากจุดที่ 11 เฉียงไปที่จุดที่ 12 จากจุด 12 หันหน้าสู่พระแท่น ตรงไปจุดที่ 13 และ 14 ซึ่งเป็นจุดที่รับพระราชทานปริญญาบัตร ส่วนจุด 15 ไม่ได้กำหนดตำแหน่งแน่นอนไว้ การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตขึ้นเวที ยืนแถวชิดกัน เพื่อรอเดินเข้าสู่จุดที่ 1 ถึง 14 จุดที่ 1 ถึง 11 เป็นจุดที่บัณฑิตต้องเดินซ้ายขวาชิดตามแนวเส้นตรง จากจุดที่ 11 บัณฑิตต้องเดินซ้ายขวาชิด เฉียงเข้าสู่จุด 12 และหันหน้าเข้าสู่พระแท่น ก้าวซ้ายขวาชิดไปยังจุด 13 ถวายความเคารพ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่จุด 14 การถวายความเคารพที่จุด 13 บัณฑิตชายและหญิงชุดปกติขาว จากจุด 12 ก้าวซ้ายขวาชิดพร้อมคำนับที่จุด 13 อย่างเร็วให้ทันจังหวะ บัณฑิตหญิงจากจุด 12 ก้าวซ้ายขวา ไขว้ ถอนสายบัว และยืดตัวอย่างเร็วให้ทันจังหวะที่จุด 13 การรับพระราชทานปริญญาบัตรที่จุด 14 หลังถวายความเคารพที่จุด 13 แล้ว บัณฑิตมองที่ปกปริญญาบัตร ก้าวซ้ายขวาชิด เหยียบจุด 14 ทั้งสองเท้า เอางานและจับปกปริญญาบัตร การเอางาน ยื่นแขนขวาให้มืออยู่ระดับขอบปกปริญญาบัตร กระดกข้อมือเล็กน้อย ช้อนกำปกปริญญาบัตร ม้วนเข้าแนบตัวพร้อมกับถอย ทั้งบัณฑิตชายและหญิง เดินสำรวมไม่แกว่งแขน ลงบันไดชิดขอบซ้าย ไม่เหยียบลาดพระบาท ชมสาธิตการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามจังหวะดนตรีค่ะ กระบวนการบนเวทีเป็นกระบวนการต่อเนื่องตามจังหวะ ไม่มีการหยุด ดังนั้นบัณฑิตต้องซ้อมจนเคลื่อนตัวได้ตามจังหวะเป็นอัตโนมัติ ชมสาธิตการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามผู้ขานนาม เชิญค่ะ
นางสาวธิศิรักษ์บุญโสภา นายเฉลิมเกียรตินนท์สเกต นายณรงค์ฤทธิ์สารมัตนายชัยวุฒิโพธิแวง นางสาวชนันการลุนจักร นายชัชวานป้องคำศรี นางสาวที่คำพรวงเตชะ นายชยุทธเจริญกุล นายชวนรัตนะ นางสาวทิพย์สุดาผายเมืองหุง นายชัยยาต้นสวรรค์ นายณัฐพรวังวนหม่อม นางสาวธัญรักษ์นคจัตนายธินวัฒน์ชาประดิษฐ์ นายณัฐพลวงตาล่า นายณัฐพลบุญประสิทธิ์ นางสาวธัญรัตน์นคจัตนางสาวธิดารัตน์แสนปุชุม นางสาวนิพาพรมิตรจันทร์ นายนิรันดร์สุวรรณรัตน์ นายเนรมิตชัยสงฆ์
บัณฑิตที่จะเข้ารับปริญญาบัตรจะถูกขานชื่อ นาย พร้อมกับเจ้าของชื่อก้าวซ้ายจากจุด 12 และนามสกุลจบพร้อมกับถวายความเคารพเสร็จที่จุด 13
นายชัชวานป้องคำศรี
ชมสาธิตการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามผู้ขานนามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นางสาวธิศิรักษ์บุญโสภา นายเฉลิมเกียรตินนท์สเกต นายณรงค์ฤทธิ์สารมัตนายชัยวุฒิโพธิแวง นางสาวชนันการลุนจักร นายชัชวาลป้องคำศรี นางสาวที่คำพรวงเตชะ นายชยุทธเจริญกุล นายชวนรัตนะ นางสาวทิพย์สุดาผายเมืองหุง นายชัยยาต้นสวรรค์ นายณัฐพรวังวนหม่อม นางสาวธัญรักษ์นคจัด นายธินวัฒน์ชาประดิษฐ์ นายณัฐพลวงตาล่า นายณัฐพลบุญประสิทธิ์ นางสาวธัญรัตน์นคจัด นางสาวธิดารัตน์แสนปุชุม นางสาวนิพาพรมิตรจันทร์ นายนิรันดร์สุวรรณรัตน์ นายเนรมิตชัยสงฆ์
การข้ามลาดพระบาทกลางหอประชุม ซึ่งอยู่เบื้องพระพักตร์บัณฑิตต้องไม่กระโดด ให้ยืนสองเท้าชิดขอบ แล้วไขว้เท้าขวาไปข้างหน้า เหยียบขอบลาดพระบาทด้านใน ก้าวเท้าซ้ายข้ามไปเหยียบอีกขอบ แล้วไขว้เท้าขวาตาม สไลด์ตัวเข้าที่นั่ง เมื่อลงบันไดมาให้สไลด์ตัวอย่างเร็วเข้าแถวที่นั่ง ถวายความเคารพจึงนั่งลง และนั่งสำรวมแนบปกปริญญาบัตรกับตัว จนกว่าจะเสร็จพิธี ในเวลา 3 วันนี้ ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกท่าน ยินดีที่จะดูแลบัณฑิตให้ทำภารกิจนี้ลุล่วงด้วยดี ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ